กราบสำบายดีพี่น้องป้องปายเอ่ยอายสายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮา ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งผู้ใหม่และกับผู้เก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพอกับดุ่ยยูเซอร์นะครับในคลิปของสวนองุ่นคือเก่าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่สิบ เดือน กุมภาพันธ์ ปีสองพันยี่สิบห้า องุ่นของเฮาก็เดินทางมาฮอดห้าสิบเอ็ดวันหรือว่าห้าสิบเอ็ดมื้อนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ผู้ค้าเรามาวัด อ่า ตุยูเซอร์เรามาวัด ความสูงขององุ่นนะเฮ้อพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะอ่าได้เอ็ดคลิปลงไป นะครับก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับนั่นก็คือพี่เที่ยงของเรานั่นเองเนาะ อ่าเพ้นก็ได้เฮามาคอมเมนต์ว่าอ่าตะดุย วัดองุ่นนะวัดต้นองุ่นนะครับความสูงนะครับจาก ตอป่าขึ้นไปถึงค้าง องุ่นองุ่นหรือว่าองุ่นดีของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันจะสูง หรือว่าความยาวจะได้กี่เมตรประมาณกี่เส้นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ดูยูเซอร์ก็เลยละมา จัดการวัดเธอพี่เทียงได้เบิ่งกันเลยนะครับเนาะว่าองุ่น ห้าสิบเอ็ดวันนะครับวันนี้เดินทางมาที่ห้าสิบเอ็ดวันแล้วเนาะ ว่า จะมีความยาวกี่เซนหรือว่ากี่เมตรเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นมาเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะคือเฮาอัปเดตองุ่น วันต่อวันให้พี่ๆเพื่อน เอฟ ซี นะครับเนาะได้เบิ่งได้เห็นได้ส้มไปนำกันดูแลปลูกไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือ อ่ามันมันเป็นคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะนี่คือคอนเทนต์ของเรา อ่าบัดทีนี้ อ่าพ่อเฮาเอ็ดลงไปในโลกโซเชียลพี่น้อง เอฟ ซี ก็เฮามากดเลิฟกดไลค์เฮามาเบิ่งเฮามาเป็นกำลังเจอเนาะครับเนาะก็ขอบคุณขอบมกขอบเจอหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่เฮามาเป็นกำลังเจอให้ดูยูเซอร์มื้อนี้ผมละวัดนะครับเนาะอ่า วัดจาก ผมวัดจากจุดนี้เด้อพี่น้อง <laughs> ผมละวัดไอ้ต้นตอป่านะครับผมจะวัดตอป่าตอป่านะครับเนาะจากดินขึ้นมาอ่า ยี่สิบห้าเซนนะครับเนาะจากดินขึ้นมาหา องุ่นพันธุ์ดีของเรานะครับอันนี้คือตอป่า วัดจาก ดินขึ้นมาหาองุ่นพันธุ์ดี จะได้อยู่ที่ยี่สิบห้าเซนบ้านนี้จากดินนะครับเนาะจากดินขึ้นไปถึงค้าง เมตรแปดสิบนะครับเนาะเมตรแปดสิบเด้อพี่น้องเอ้าฮะกระยาดอกหูจักกันแล้วว่าเมตรแปดสิบเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบัดที่นี้ อ่าเราวัด อ่าจาก โอ้ยอันมันก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยมันเป็นมันเป็นเหล็กกลมเนาะพี่น้อง มันเป็นเหล็กกลมก็เลยก็มีอยู่เอ้าเอาซ้ำนี้แหละเมตรแปดสิบมันละพี่น้องเมตรแปดสิบลบยี่สิบห้า แสดงว่า องุ่นของเฮานะครับองุ่นพันธุ์ดีของเรา อยู่ที่เม็ดหกสิบห้าเซนเดี๋ยวพี่น้องเด้อในระยะเวลาการเดินทางการเดินทางของเขาก็คือ อ่าห้าสิบหนึ่งวันห้าสิบเอ็ดมื้อนะครับหลังจากที่เราปลูกลงดินได้พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ปลูกลงดิน อ่าแล้วก็เขาก็จะเริ่มเติบโตขึ้นไปนะครับเนาะ อ่าได้ เม็ด อ่าห้าสิบ เอ้ยเม็ดหกสิบห้าเซนโอ้ย จัดได้เม็ดหกสิบห้าเซนเนาะพี่น้องเนาะอ่าความสูงขององุ่นพันธุ์ดีของเฮานะครับเนาะวัดจากดินขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะเออวัดจากต่อป้าโอ้ยจากเหวาในเรืออีตานี่ <laughs> อะไรตะดุยทำไมเธอทำคลิปและเธอเถียงตัวเองอยู่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อ่ากลับเป็นไปตามคาดหมายคือผมเว้าเนาะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมเอาเฮ้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่คือจุดที่ผมมาร์กนะครับ ปุ้ยเว้าภาษาปกิจอีกมาร์กว่ากันว่าที่ขีดไว้นะครับเนาะว่าองุ่นของเราหนึ่งข้อจะต้องเดินทางขึ้นมาประมาณ อ่าสิบเส้นประมาณนี้ กะ เกินคาดนะครับเขาเลยขึ้นไปอีกพี่น้องเอ้ย เลยขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็จุดนี้ก็ที่มาร์กไว้ข้อนี้จะต้องเดินทางมาถึงตรงนี้เวลา วัดเป็นข้อเป็นข้อได้พี่น้องไงเอสเพอผมจังคือเอสในนี้ผมเว้าในทุกคลิปเนาะพี่น้องเนาะการปลูกองุ่น นะครับเนาะเฮาไปเบิ่งคลิปโอเคละไปดูคลิป อ่าแพ้ออกมาหรือว่าพอออกมา องุ่นหกเดือนคุณว่า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮาเลยไปเห็นเฉพาะจุดที่เขาประสบผลสำเร็จแล้วคือเขาถ่ายเฮาเบิ่ง อ่าองุ่นที่พุนองุ่นที่ติดลูกติดดอก แต่ว่าการอัปเดตองุ่นวันต่อวันเพื่อจะเห็นมาเบิ่งอยู่สองดุยยูเซอร์ มือต่อมือนะครับนะขี้ <laughs> ที่ที่นะครับขออนุญาตนะที่เราทำให้ดูเลยนะครับแต่ถามว่าผมขออนุญาตออกตัวนะฮะผมไม่ใช่กูรูนะครับผมเป็นมือใหม่หัดปลูก อ่ะผมไปเห็นเขาองุ่นสองเดือน องุ่นสามเดือนอย่างนี้ อ่ามันสูงมันใหญ่ซ้ำเลอนะครับเนาะแต่พอเฮามาเอ็ดจริงนะครับเฮามาเอ็ดจริงเฮามาเอ็ดเป็นคอนเทนต์เลยเพื่อที่จะนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นได้ส้มได้เบิ่งไปนำกัน องุ่นสองเดือนบางต้น องุ่นสามเดือนบางต้น แต่ของผมเนี่ยแค่นี้ผมก็รู้แล้วนะครับ คือองุ่นของผมเนี่ย ห้าสิบเอ็ดมื้อยังมีท่านฮอดเดือน อันนี้ก็ห้าสิบเอ็ดวันนะครับ ต้นนี้ก็ห้าสิบเอ็ดวันเหมือนกันหรือว่าห้าสิบหนึ่งวันแต่เขาสูงยังไม่ถึงเมตรเลยครับนะ ต้นนั้นองุ่นห้าสิบเอ็ดวันนะครับอ่าสูงเมตรแปดสิบนะ สองต้นสูงเมตรแปดสิบแล้ว มันเป็นหรือว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุมันเกิดจากเผลอ อ่าเฮากะที่ผมเว้าไปนะครับเนาะการเจริญเติบโตของเขาการติดของเขาแต่ละต้นมันมีได้พร้อมกันมันมีได้ติดพร้อมกันเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วเฮาล่ะเบิ่งในคลิปและเฮาก็ล่ะตัดสินเลยว่าองุ่นต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ฮึมันมีได้เด้พี่น้องเอ้ยเราต้องลงมือทำ เฮาต้องหูจักและก็ลงมือเองเอ็ดเองนะครับลองทำเองนะครับอ่ามันจึงได้หูจักเนาะพี่น้องเนาะและก็นี้ก็คือไอ้องุ่นตัวนี้จะเป็นแบ็กโอปอนะครับแบ็กโอปอสังเกตใบนะครับเนาะสังเกตใบใบแก้ของเขาเนาะเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อาจารย์พี่น้องเว้นหูเนาะเนี่ยใบแก้ของเขา มันกัด โอเคเนาะพี่น้องใบหันว่าไงกันว่าว่าภาษาบ้านตะลุยนะ คือใบเขาแข็งแรงมากนะครับและก็ตรงนี้ก็คืออ่า เอส สี่สิบแปด เอส สี่สิบแปด ใบก็ มาผมว่ามีลื่นกันนะแต่ว่าความแตกต่างมันก็มีอยู่บ้างเพราะว่ามันคนละสายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะความแตกต่างมีได้พี่น้องเอ้ยมีแม้นมีมีได้อ่าใบเขาจะบางกว่าไอ้เนี่ยตามตามที่ผมจับเนาะพี่น้องเนาะตามที่ผมจับเบิ่งใบ ของ เอส สี่สิบแปด กับใบของอ่า แบล็กโอปอใบแบล็กโอปอนี่จะหนา จะหนาจะแข็งจะแข็งกว่าใบ เอส สี่สิบแปด นะครับนี่นี่เนี่ย มันละมันละมันละมีข้อแตกต่างอยู่นะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่เฮาสังเกตได้นะครับเนาะสิ่งที่เราสังเกตได้นะครับในการที่เฮาอัปเดตองุ่นแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็คือผมเว้าเลยเนาะพี่น้องการดูแลองุ่นอ่าผมเอ็ดคลิปลงไปเอ็ดตารางแต่ว่า อ่าในการดูแลการเฮอฝุ่นเฮอปุ๋ยหันพี่น้องบางคนก็อาจแล้วว่าเอ๊ะให้ปุ๋ยอาทิตย์ละสองครั้งเลยหรือให้ปุ๋ยนะอาทิตย์ละสองครั้งเลยหรือเอ่อทำไมบางช่องบางกูรูเขาให้สิบวันเขาให้สิบห้าวันครั้งนะครับเนาะอ่าก่อนอื่นผมต้องทำความเข้าใจได้พี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะต้องทำความเข้าใจว่า อ่าดินของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับผมละทำความเข้าใจก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าแต่ละพื้นที่ดินไม่เหมือนกันนะครับมีแม้นว่าดินเฮาเราไปคือดินเพิ่น อ่าของผมนี่ผมใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละสองครั้งนี่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าปุ๋ยผมก็ใส่ในอ่าปริมาณที่น้อยๆนะพี่น้องอ่ามีแม้นว่ากำพึกได้พี่น้องเอ้ยเออเฮาต้องเข้าใจก่อนว่าองุ่นน้อยๆของเฮาเนี่ย องุ่นต้นเล็กเราต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีแล้วบาทีนี้การเฮือฝุ่นเฮือปุ๋ยนะครับเนาะการเฮือฝุ่นเฮือปุ๋ย อ่าผมก็เฮืออ่าอาทิตย์ละสองครั้ง แต่ว่าฝุ่นอ่าปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยขี้งัวเฮาน่ะ เต็มนะครับเนาะผมเซอร์อยู่ในนี้นะครับพื้นที่ อ่าของผมอ่าองุ่นสิบต้นนี่ผมใส่อยู่สิบกระสอบนะครับสิบกระสอบ อ่าที่ผมโปกลงไปหรือว่าเซอร์ลงไป อ่าในหน้าดินของผมนะครับเนาะ อ่าบัดทีนี้ผมก็ใส่เคมีอาทิตย์ละสองครั้งซึ่งอาทิตย์ละสองครั้งนี่คือ ต่อครั้ง ไม่ถึงหนึ่งขีดนะครับหรือประมาณหนึ่งขีดสำหรับองุ่นสิบต้น เด้อพี่น้องเด้อต้องต้องทำความเข้าใจก่อนได้มีแม้นว่าโอ้ยอาทิตย์ละสองเธอเจ้ากำพึกกำพึกเสือตายโคโลได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเนาะ องุ่นสิบต้น ใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละสองครั้งแต่ ประมาณหนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีด ของปุ๋ยปุ๋ยเจ้าเสื้อปุ๋ยสูตรเผื่ออ่าสูตรสิบห้า สามโตนะครับเนาะแล้วแต่ยี่ห้อนะครับเนาะยี่ห้อแล้วแต่เพื่อละเซอร์นะครับเนาะอ่าซึ่งทำให้องุ่นของเฮาเจริญเติบโตได้ดีเป็นอย่างมากได้พี่น้องเอ้ย อ่าบางทีเฮาอาจจะไปเบิ่งในคลิปอ่าอ่าช่องดังๆหรือว่าในคลิปของเพนที่เพิ่นประสบผลสำเร็จแล้วมีองุ่นเต็มต้นอ่าว่าง่ายกับเพิ่นเอ็ดเป็นอาชีพของเพิ่นแล้วนะครับเนาะแต่ว่าเฮาไปเบิ่งบัดทีนี้พอเฮาละมาเอ็ดตามเพิ่นน่ะ พื้นที่ของเฮา มันผัดมีคือพื้นที่ของเพน นะครับนี่คือข้อแตกต่างเด้อพี่น้องเด้ออ่าผมก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องซะก่อนเอ็ดเพื่อผมจังคืออ่าต้องใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละสองครั้งฉีดพ่นอาทิตย์ละสองครั้งนะครับเนาะคือมันคนละพื้นที่ เฮาจะต้องเอาพื้นที่ของเฮาเป็นหลักคือผมเอาในคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะผมก็เว้าในไปไปไปในคลิปก่อนผมก็ว่าเฮาต้องเอาพื้นที่ของเฮาเป็นหลักได้พี่น้องเอ้ยเฮาเราไปเอาตามคลิปเนี่ยไว้ตายโคโลได้พี่น้องอ่าสมมุติว่าพื้นที่ของเฮาอ่าฝุ่นปุ๋ยดีโอเค ดินดีดินดี ตามใกล้เคียงกับดินเพนน่ะโอเคเฮาเอ็ดตามเพนได้แต่ พื้นที่ของเฮา ดินมันพอมีคือของเพนนี่มันสำคัญมองนี้นะครับเนาะมันสำคัญว่าดินมันคนละที่กันอ่าผมก็เลยอ่าทำการอ่าในในในส่วนของผมหรือว่าในจุดของผมนะครับนะก็คืออ่าใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละสองครั้งอ่าครั้งละนิดๆนะครับไม่ใช่ครั้งละเยอะนะครับอ่าแต่ว่าไปเบิ้งบางซองบางกูรูเพิ่นก็ว่าว่า สิบห้าวันครั้งหนึ่งหรือว่าสิบวันครั้งหนึ่งอันนั้นมันก็เป็นพื้นที่ของเพนตาดินเพนกับตาดินเฮาคนละอย่างกันนะครับในการดูแลองุ่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าเมื่อวานนี้ผมได้ทำการฉีดพ่นอ่า อ่า ไอ สาหร่ายแมมมอสอ่าเชื้อป้องกันเพลี้ยไฟลายแดงนะครับลงไปในองุ่นผมนะครับและก็เชื้อรา ป้องกันเชื้อรา องุ่นของเฮาหลังจากที่ได้รับสารต่างๆเหล่านี้ก็เบิ้งตื่นเช้ามานะครับน้องพี่น้อง คือคือเวลาเฮาขั้นเฮาดูแลเขาดีอันนี้ผมเว้าเว้าตามผมนะตามความรู้สึกผมเลยถ้าเราดูแลเขาดีน้ำฝุ่นปุ๋ย ยาดูแลเขาดียอดเขาก็ไม่ได้เอ็ดให้เฮาผิดหวังตื่นเช้ามายอดเขาสดใส ยอดใสใบหนาเนี่ย มันเป็นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยนะครับเราดูแล อ่าอัปเดต อ่าดูแลคู่มืออัปเดตให้พี่น้องได้เห็นคู่มือวันต่อวันนี่ดูแลให้เบิ้ง อ่าแต่ว่าตอนซีดผมไม่ได้ถ่ายคลิปก็แค่นั้นเองเนื่องจากว่าอ่าผมถ่ายคลิปผู้เดียวผมก็เลยมาถ่ายและก็บรรยายให้พี่น้อง ได้ได้ฟังได้ทำความเข้าใจสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ที่อยู่นำกันมาเนาะครับเนาะกันแล้วได้เบิ่งไปนำกันดูแลไปนำกันคือผมเว้าเนาะครับเนาะอ่าพี่น้องเราสังเกตเห็นนะครับตอนนี้ อ่าพลาสติกที่เขาพันนะครับเนาะอ่าพันต่อป้าเพื่อที่จะทำการติดตาเสียบยอดผมปาดออกไปหมดทุกต้นเลยได้พี่น้องเอ้ย ผมตัดออกหมดทุกต้นแล้วเพราะว่าเขาเริ่มป้ง <laughs> หรือว่าต้นองุ่นเขาขยายตัวนั่นแหละมันก็เอเธอไอ้ <coughs> พะยางหรือว่า ต้นองุ่นน่ะมันจะกิ่วได้หรือว่ามันจะป้งถ้าเราไม่ตัดออกนะครับผมทำการตัดหมดทุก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 ต้นแล้วนะครับตอนตอนนี้เนาะแล้วบัดทีนี้ ต้นที่เราทำการตัดยอดหรือว่าการหยุดยอดนะครับ การหยุดยอดอ่า <laughs> ผมตัดเลยเด้ อ่าหยุดยอดอ่าผมตัดเลยนะครับผมไม่ได้หยุดไอ้แบบไอ้แบบที่เขาว่าก็คือ อ่ามัน <coughs> การเบรกเนาะเพิ่นว่าในในคลิปบางคลิปผมจะไปดูว่าไอ้ไอ้การเบรกยอดเพิ่นว่า อ่าสำหรับองุ่นใหม่นะครับผมไม่ใช้คำว่าเบรกนะครับผมตัดเลย การเบรก เท่าที่ผมเข้าใจผมต้องขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่กูรูผมไม่ใช่ผู้รู้เรื่ององุ่นแต่ว่าอ่า การเบรกนี่ผมพอเข้าใจอยู่เบรกยอดก็คือ ก่อนที่จะพุนกิ่งเขาจะเบรกยอดก็คืออ่าทำการเปลี่ยนแปลงปุ๋ยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ยอดองุ่นเดินแต่ว่าการที่เฮาอัน อยากจะได้กิ่งเพื่อที่จะไปเป็นกิ่งเคลม กิ่งอาร์มกิ่งอาร์มกิ่งเคลมเพลินนี่แหละ ผมใช้คำว่าตัดยอดเลยเด้ผมไม่ได้เบรกได้พี่น้องผมตัดเลยครับ แล้วแล้วแล้วผมตัดยอดอ่อนด้วยผมไม่ได้ตัดยอดแก่นะครับผมตัดอ่อนเลยได้พี่น้องนี่ แล้วเขาก็เดินขึ้นมาตามที่เรามาร์กไว้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งซ้ายขวาออกนะ อันนี้ประมาณนี้นะครับเนาะการเบรกยอดในในในความเข้าใจของผมนะครับการเบรกยอดก็คือก่อนที่เราจะ เริ่มทำการสะสมอาหาร อ่านั่นแหละคือการเบรกยอดเปลี่ยนปุ๋ย เปลี่ยนปุ๋ยเพื่อที่จะทำการเบรกยอดไม่ให้ยอดเขาเดินยอดเขาหยุดอ่ายอดเขาละคิงนิ้งนะพอยอดเขาคิงนิ้งแล้วก็ทำการสะสมอาหารอันนี้คือความเข้าใจของดุ่ยยูเซอร์เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องผู้เลอมีความรู้กะ สามารถที่จะพิมพ์ทักทายพิมพ์ให้ ความรู้หรือว่าแนะนำได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง โอเคยาวมาพอสมมาพาควรเลยล่ะผู้คาวาเนาะ ก็ขออนุญาตบาดคำ จบคลิปลงสำนีเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจบขอพี่น้องวงป่ายคู่คนเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีให้ได้ความไข้มีมีคุณพารักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันๆกันคู่คนครับพี่น้อง บ๊ายบายพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับผม